ล็อกไว้ก่อน โอ้โห สวัสดีวันเสาร์ เสาร์จริงๆ อ่า คำขี้ไงแม่ <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมก่อน ยามเช้าก็เราก็จะต้องมาดูแล ลูกเต้าเต้าดากนะครับ โอ้ย รักกันมากครับรักกันมาก รักกันมากจริงๆรักกันรักกันจริงๆ เออ เออ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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  อืม จับแยกพิงพิง ช่วยช่วย พิงถ้วยถ้วยพิงถ้วยพิงถ้วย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 โอ้เออไม่ร้อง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 เจนนุ่นโบ เจนค่ะเออ อันนี้พิงนี่พิงโตแล้วนี่ช่วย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 ก็โตแล้วเออไม่พูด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 เออไม่พูดไม่พูด ไม่พูดไม่พูด อะไรไม่พูดไม่พูดไม่พูดกัน ลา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 อ๋อเอาไม่พูดไม่พูดไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องเพลงนี้โอเคโอเค ลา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 เอาเอาไม่ไม่ร้องไม่ร้องลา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  โอเคไม่โอเคไม่ร้องไม่ร้องเออโอ้โอ้ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วครับลูก ลูกสู่กันแล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย โอ้ย ตายกู